สวัสดีครับวันนี้พบกับต้าจิ๋วชิมเที่ยวนะครับ วันนี้พา น้องของคุณมาเลาะ ริมเขื่อนหลังบ้านนะครับ จะเป็นยังไงมาดูบรรยากาศนะครับ ดูน้องจะตื่นเต้นครับดูนะครับ ไปแล้วครับโอ้โห ดูนะครับตื่นเต้น นี่นะครับไม่รู้ว่า สงสัยนี่ครับ เขื่อนวังกอหลังบ้านนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะทำเขื่อนนะครับ ดูครับแม่น้ำบรรยากาศนี่ครับบรรยากาศติดถนนฝั่งนั้นนะครับ ดูครับดูไม่กล้าลงครับกลัว เพิ่งมาครั้งแรกนะครับโอ้โห ตื่นเต้นครับ บรรยากาศอากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยพาน้องหมามาเล่น น้ำนะครับ เพื่อให้น้องคลายเครียดคลายร้อนนะครับ เป็นธรรมชาติของน้องนะครับดูครับ ดูครับดูน้ำใส น้ำใสมากเลยครับดูครับมองเห็นพื้นเลยนะครับ ครับมองครับโอ้ย ครับมองใครก็ไม่รู้ครับ โอ้ย ดูครับหมาขี้สงสัย
คาบไปทั่วไม่รู้ของใครอ่ะ นิสัยไม่ดีเลยนะ ไอ้คุณหมามัน คาบอย่างเดียวอย่าทำหน้ามึนใส่อีกแล้ว
คาบไม้ไปเดินเล่นนะครับโอ้ย คาบไม้เล่นน้ำครับดู น้องกลัวสระใหญ่ครับเลยต้องมาเล่นสระน้ำสระเล็กนะครับดูครับ โอ้โหคาบไม้มาก็ทิ้งโอ้โห เราปวดหัวกับหมาตัวนี้จริงๆนะครับ ดูครับโอ้โหทั้งกินทั้งเล่น มีความสุขชีวิตนี้ ถือว่าเป็นการผ่อนคลายของน้องหมานะครับยามเย็นช่วงสัก4 โมงเกือบ5 โมงครับพาน้องเดินเล่นนะครับให้น้องคลายเครียด ช่วงเช้าเดินเล่นไม่ได้ครับร้อนครับ แนะนำช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ น้องจะชอบบรรยากาศนี้ครับแช่น้ำครับโอ้โห
ผมกำลังแช่ออนเซ็นอยู่ครับออนเซ็น หลังเขื่อนหลังบ้านนะครับ ออนเซ็นธรรมชาติ แลบลิ้นให้ด้วยโอ้ยตาสั่ง
ดูครับ เราจะแกล้งน้องกันนะครับดูครับด้วยหินก้อนนี้นะครับ เราจะโยนใส่น้ำดูครับน้องจะตื่นแล้วต้องรอน้องเผลอนะครับดูครับ เนี่ยเผลอแล้วครับ โอ้สงสัยครับสงสัยโอ้ไม่มีกลัวครับรุ่นนี้สงสัยครับ สงสัยคืออะไร อะไรตกลงไปเนาะไม่นะโอ้ยสงสัยสงสัย โอ้โห ไหน ร้องอะไรไม่รู้เนี่ยครับ สงสัยถามอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
<laughs>
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้